ธรรมดาก็ออกกันทางนี้เลยใช่ไหมทางกรมที่ดินอะไรเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม เนี่ยถึงแล้ว
น้องทำอะไรน้อง
เข้าบ้านเปิดได้ไหม เฮ้ยมึงเปิดประตูเข้าไปได้เหรอวะ น้ำข้างนอกข้างในเท่ากันไหม
มีเพื่อน มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นป่ะน่ะ มีเพื่อนลอยอยู่ <laughs> มาพัก
ยืนอยู่เงี้ยทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เข้ามาร่มๆหน่อยไหม
อ่า เราจะเอาเบนซ์เข้าบ้านแล้วครับ
เปิดไวน์เว้ยหน่อยแอร์เย็นๆเปิดหน่อยไหม
ฉลองบ้านใหม่ครับ
ไฟเฟยตัดกันไม่หมดแล้วใช่ไหม
ตัดหมดแล้วครับ
โอ้ยแถวบทอตัด
โอ้นี่ไงไอ้เหี้ยหาอยู่สัตว์
ฮะ
นี่โอ้โหแป๊บ
เฮ้ยให้กูช่วยอะไรไหม
เดี๋ยวดูก่อนพี่ ทีวีไม่เหลียว ทีวี
นี่อะไร
เฮ้ยมีไข่เปล่าทอดไข่กินหน่อยดิ